สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริการให้คำปรึกษากฎหมายแรงงานแก่นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไปรวม สี่สิบเจ็ด ครั้ง ห้าสิบสอง ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานจำนวนหนึ่งรายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างแล้วเสร็จจำนวนหกรายสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยสิบสอง บาท เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมประชุมคณะกรรมการสรรหาผู้แทนฝ่ายนายจ้างผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนและผู้แทนหน่วยงานภายนอกเป็นอนุกรรมการในคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดราชบุรีครั้งที่สาม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรีโดยมีนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นางดวงเดือนแก้วพร้อมฤกษ์เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหนังสือเวียนต่างๆที่เกี่ยวข้องสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหรือผู้เกี่ยวข้องด้านการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐในส่วนภูมิภาคภายใต้กิจกรรมเสริมสร้างความพร้อมให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเชื่อมโยงตลาดภาครัฐเอกชนไทย เอส เอ็ม อี จี พี รถโชราชบุรี ณ ห้องเวลาดีโรงแรมณเวลาอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีโดยมีนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นายสันทิติตาลเพชรนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและนางสิริวัลโคฮุกเจ้าพนักงานแรงงานเข้าร่วมตรวจสารเสพติดลูกจ้างประเภทหนึ่งและสองยกเว้นกัญชาและกระท่อมตามกิจกรรมดำเนินการค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในสถานประกอบกิจการณบริษัทราชบุรีก๊าซอินดัสทรีจำกัดตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าทับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีประกอบกิจการผลิตบรรจุภัณฑ์แก้วมีลูกจ้างทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ คนสัญชาติไทยเพศชายจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนเพศหญิงจำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน โดยตรวจสารเสพติดลูกจ้างทั้งหมดของบริษัทผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในลูกจ้าง เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายสมภพแทนรินนิติกรชำนาญการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมมีความเข้าใจถึงปัญหาในทางปฏิบัติในการดำเนินงานระหว่างกันและสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาเครือข่ายระบบกระบวนการยุติธรรมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนผู้มีอรรถคดีในศาลแรงงานภาคเจ็ดณห้องบอลลูมณทีธาราริเวอร์ไซด์รีสอร์ทอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามโดยมีนายขจรเดชเจนวัฒนานนท์อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาคเจ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นายภาคภูมิเติมอารมณ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีโดยมีวิทยากรจากกองความปลอดภัยแรงงานเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางระพีพันธ์รัตนบริหารสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นางสาวอมรรัตน์ปกแก้วนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษร่วมประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสรรหาและเลือกสรรบุคคลและเจ้าหน้าที่ดำเนินการสรรหาและเลือกสรรบุคคลเป็นบัณฑิตแรงงานจังหวัดราชบุรีตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่โดยบัณฑิตแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้บริการด้านแรงงานประสานขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงแรงงานไปสู่ประชาชนในพื้นที่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน หน่วยงานกสรมีอุดม